ก็ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบกับบังลีพรานผึ้งปทุมธานีนะครับ ก็ผมไม่ได้ออกหาผึ้งมาหลายวันเลยครับ วันนี้ก็ออกหาครับ เจอแล้วครับหนึ่งรังครับ เดี๋ยวให้ดูรังนะครับอ๋อรังใหญ่ใช้ได้เลยครับ ครบครับ ครบนี่ครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครบ ใช้กิ่ง พวกกิ่งไม้แห้งๆนะครับนี่ครับ พวกนี้ครับ แล้วก็เอาใบไม้สดคลุมนะครับ ครับ การตั้งคบการทำคบต้องมัดตูดคบให้แน่นนะครับช่วงนี้ครับต้องมัดให้ดีๆนะครับ ถ้าเราขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วถ้าคบหลุดมานี่ ผึ้งต่อยเราแย่เลยนะครับ ไม่ได้ครับต้องคบร่วงนะครับ โอเคครับ จะเข้าไปดูรังกันครับ รังใหญ่ใช้ได้เลยครับ เมื่อวานผมเลิกงานมาแล้วก็แวะเข้ามาดูตามคอนเก่าๆครับ ก็ มาลงครับ มาลง ข้างคอนเก่านะครับ คนละต้นกันครับ แต่ต้นติดกันนะ ให้ดูรังครับ รังผึ้งอยู่นี่นะครับ น้ำดูอูมๆนะ ไม่แน่ใจว่าจะมีน้ำหรือว่าจะฝ่อนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปลุ้นดูนะครับ ก็คอนเก่าอยู่ต้นนี้ครับ คอนเก่าต้นนี้ตีตอนหน้าหนาวนะครับ ช่วงเดือนธันวาคมนะครับ คอนเก่าอยู่กับเกาะอยู่กับกิ่งนี้ครับ เกาะอยู่กับกิ่งนี้นะครับ อันนี้มาลงใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวแต่งชุด ขึ้นไปรับชมกันด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับ ผึ้งอยู่นี่นะครับ ครับผึ้งอยู่นี่ครับ นี่ครับ หลังใหญ่ใช้ได้นะครับ พอขึ้นมาถึงข้างบนแล้วหลัง ใหญ่ครับ ลุ้นน้ำกันนะครับ ว่าจะมีน้ำหรือเปล่าครับ ครับ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ผมไม่ได้ตีหลายวันเลยครับ เกือบเดือน ไม่มีเวลาออกหาเลยครับ โอ้โหฟู่ๆเลย เอาควันเล่นหน่อยครับ หมดควันแล้วนะครับ แตกแล้วแตกแล้ว พรานท่านอื่นไปตีเขาบอกว่าช่วงนี้ผึ้งดุ เดี๋ยวมาลุ้นครับว่ารังนี้จะดุหรือเปล่า ใหญ่ที่ได้ โอเคครับได้มุมประมาณนี้นะครับ รับชมกันเลยครับ โอ้ยังดุเลยผึ้ง โคตรดุ โอ้น้ำใช้ได้เลย แจ๋วเลยครับ น้ำดีเลยครับช่วงนี้ นี่นะครับขวดน้ำ แจ่มๆเลยครับ ครับ ปิดตาอยู่นะครับ ตัวอ่อนไม่เอานะครับตัวอ่อนคือ ปล่อยไว้ครับ ไม่อ่อนครับก็อ่อนมากๆถึงจะเอาครับ อันนี้ปล่อยครับตัวอ่อนไม่เอานะ เดี๋ยวได้รอบสอง ครับเดี๋ยวเจอรังต่อไปครับเดี๋ยวขี่หาอีกสักครู่ครับ นี่กำลังที่สองนะครับ ก็ตามตัวเข้ามาครับ ให้ดูรังครับ นี่นะครับรังผึ้งอยู่ด้านบนนี่ครับต้นไทรนะครับ เดี๋ยวทำครบครับเดี๋ยวขึ้นไปลุ้นน้ำกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปลุ้นน้ำนะครับด้านบน รังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับเหมือนเพิ่งมาอยู่ได้ไม่นานนะครับ โอเคครับเดี๋ยวทำครบสักครู่ครับ โอเคครับ ใส่ชุดเรียบร้อยครับนี่ครับ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ครบก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปลุ้นน้ำด้านบนครับ ครับก็ได้ขึ้นมาถึงใกล้ๆรังผึ้งแล้วนะครับ นี่ครับผึ้ง ลมโอ้โห ลมแรงมากเลยครับ รังผึ้งมาลงได้ไม่นานนะครับ ขอยึดพื้นที่ก่อน น้ำจะมีหรือเปล่าครับ โอ้พอมีอยู่ ยอดเลยลม ตัวอ่อนไม่แก่อีกแล้ว กิ่งขวางสายยาก โอ้ย ตัดไปเสียวไป กิ่งมันโยก โอเคครับเรียบร้อยครับ โหลมโคตรแรงเลย กิ่งโยก สุดยอด เดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปหัวน้ำด้านล่างนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ตัวอ่อนไม่เอานะครับปล่อยครับ ขยายครับ ขอน้ำหน่อยนึงครับ สรุปผลงานวันนี้นะครับ ตัวอ่อนไม่ได้เอานะครับ ครับ อันนี้รังที่สองนะครับ อันนี้รังแรกครับ นี่ครับ รังแรกครับ ครับเดี๋ยว ผลงานวันนี้นะครับ นี่นะครับ สองรังครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบก็ ฝาก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ โอเคครับ โอ้ดูลมแรงมาก